สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาโตหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหเสยยังโขภควาสักเกสุวิหารติกปะกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สติงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสันสังคัญจายานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาระยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวเมวะสุทธวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธรรมสมยังทักตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตาละภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวาเนตานิคาเหตวาอินทริยานิลขันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจกุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปาหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจายเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยถาปีมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถาสาธุกังมนาสิกโรถาภาสิสมิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคาพลังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสถาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธสัสสาสนัง เตสัมปาตุระหูยานังอมานุสานทัสนังอเปเกสตามัทธขุงสหสังอัฏฐสตลิง สตังเอเกสหสานังอมานุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธขุงทิสาสภาพุตาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เยโวหังกิตตยิสมิคิลาหิอนุปุพโสสตสหัสสาวยขาภูมากปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสสาหิมวตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโลราชคาหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันธาภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิคามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโกปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวนทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวนทานามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมัทธิสังทัตตรัตโถทักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเมนวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมานาอัถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจากกินุมันทุนิมันทุจาปนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโล เทวสุโตจะมาตลีจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลุสุริยวัจสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนังภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพลสตราอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอลาวานโนมหานาโกโสปาคาสมิติงวนังเยนะคราเจสหสาหรันติทิพาทิชาปกีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัจจปตตาจิตตลาสุปนาอิติเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิสุปนโตเขมามกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิทาวชิระ หัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกะละกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปจิตติสุจิตติจาปหาราโทนมุจีสหสตัญจะผลิตปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหูพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวานาง อาโปจะเทวะปัทวีจะเตโชวโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาง เวนทุจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุลคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุลคิตานักขตานิปุลคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปาคาปุลินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนางอัฏฐาคูสหภูเทวาชลามัคคิสิกขาลิวะอลิตกาจโรชาจาอุมาปุผานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยลุจิลาอากูอากูวาสวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนาง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารัคชามิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานางเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอากูอัฏฐากูปรนิมิตาทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตาวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานาง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวนิโนนามันวเยนะอาคันจุงเยจันเยสทิสาสหะปวุฒชาติมักขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุพรมาปรมัตโตจัปปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคาสมิติงวนังสหสภามโลกานังมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากโยยสัสสิโส ทเสถาอิสราอากูปัญเจกวัสวัติโนเตสันตะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมารเสนาอภิกามิปัสสากันหัสามันทิยังเอถาคันหัตถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรธามาโวมุนจิตถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมาหัจจสลังกัตตวานะเพระวังยถาปวุสโกมิโคธนยันโตสวิชุโตตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอามันตยิสถาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกลุงสุตวาพุทธสัสสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปีอินชยุงสเพวิชตสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการสะสัพพันตรายานิวารณสมัตถสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอทุตตรสตมังคลานุภาเวนะฉัพพนลังสียานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะ ทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะ ศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีตัสสหธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกมคานุภาเวนะอัฏฐสมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะสตุจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขานุภาเวนะสัพพปริตานุภาเวนะ รัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวทุกขโทมนัสสุปปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตรายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสมิชันตุ ทีคายุตาตุยหังโหตุสตาวสาชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปะพตวนะภูมิคังคมหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาสุทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุทถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาสุทถีภวันตุเตบทภว ตุสัพอวยพรสัพพมงคล นักขัตยักขาภูตานังปาปะขหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัฏฐเว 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 บทนักขัตยักษ์สวดไล่นักสัตว์ยักษ์และพูดผี สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะขเมยะนะปฏิตังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะถาติตัมปะหีนันตังอปปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติสังหิลังอสังกุปังตังวิทามานุภรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวกิจจมาตาปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันทิตังตังเวภัทเทกรโตติ สันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบเจ็ด อภินหปัญจเวคขณปาฐะ ชราธัมมัมหิชราอนัตติตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิพยาธิงอนัตติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิมรณังอนัตติตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหิมานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสะกัมหิกัมมัทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปัง กังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัญจเวกขิตาพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ